โอเคไปค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะฮะ
พี่อย่ามาใกล้
เดี๋ยวมาใกล้วันนี้นะครับเราจะมาพาดูบ้านพักของนักดนตรีกันนะครับว่ามีความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างนะครับหลายคนอาจจะยัง
โอเค
ซึ่งวันนี้เรามีปาร์ตี้กันนิดหน่อยนะฮะกับการว่าจะทำกับข้าวกินกันนะฮะ ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงเลยนะฮะ จากดีเจเขามาเยี่ยมเรา นี่ซึ่งเป็นดีเจนาจ้านะครับแห่งยูบาโคราชของเรานะครับเขามีเพลงประจำตัวของเขาด้วย ขอ sound ดนตรีของเขาหน่อยครับ
ตุ้ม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 
จานา
ตุ้มตุ้ม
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 เป็นเพลงประจำตัวของเขานะครับ นี่เราพาทุกท่านมาพบกับพี่ชายนะครับ รูมเมทของผมเองนะครับ คนนี้นี่พบกับ พี่โจ นะครับอันยองสลองมังเต ตอนนี้พี่โจทำอะไรอยู่ครับ
นับเงินไปซื้อโซดา
รับเงินไปซื้อโซดานะครับ ซึ่งเหล้าเหลืออยู่ นี่เบน345นะครับ
285
285โซดาก็อยู่ใน3ขวดพี่โจก็จะไปซื้อกันนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูในครัวกันนะครับว่าทำอะไรกันบ้างนะฮะ ซึ่งตอนนี้ในครัวเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ตอนนี้เรา ไก่ทอดซึ่งแช่ตู้เย็นไว้กินไม่ได้
ตั้งแต่เมื่อวาน
เราจะพามาพบกับเชฟนะครับ เชฟหาย เชฟหายนะครับไม่ใช่ชิปหาย เดี๋ยวเราพาไปดูข้างบนกันนะครับชั้นสองนะฮะว่ามีอะไร ห้องนอนแต่ละคนก็เป็นยังไงกัน
ตุ้ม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  ตุ้มตุ้ม
ท่านผู้ชมครับ เราจะพาไปดูห้องนอนของดีเจนะไม่แน่มันอาจจะกำลังชักเบ้าอยู่ก็ได้ อ้าวมึงทำอะไรมาฮะ มึงชักว่าวอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้ มึงชักว่าวใช่ไหมเมื่อกี้ นี่คือดีเจต้นกล้านะครับ ยังกำลังนอนอยู่ นี่ชีวิตมันก็เหมือนกับที่มันกินนะครับ
อะไรอ่ะ
หลักกรรมเหมือนกันนะครับ ดีเจต้นกล้าเขาก็มีเพลง เพลงประจำตัวของเขาด้วยนะครับ ขอซาวหน่อยครับ
ตุ้ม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  ตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้ม ตุ้ม ตุ้มตุ้ม
มึงนอนอย่างนี้จะเต้นไอ้เหี้ย นะห้องต่อไปนะครับเราจะพาไปดู ห้องของ ดรัมเมอร์ของเรานะครับ ว่าเขาทำอะไรไม่แน่เราอาจจะเขากำลังจะถอดกางเกงอยู่
Excuse me.
นี่ตอนนี้มาถึงห้องนอนที่นอนของ drummer ของเรานะครับ หรือว่าเชฟของเรานะฮะเชฟแฟร์นะครับ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ฮะ รู้สึกว่าห้องยังไม่ปรับเปลี่ยนนะครับ
No, no, no.
หลังจากที่ roommate คุณย้ายออกไป
It's no, no, no kiss.
ย้ายออกไปจาก Big Brother
This is no kiss at the bedroom. It's bedroom 1, 2 bedroom at the air condition.
เดี๋ยวกูรู้แล้ววันไหนพี่โจโกนหนักๆกูจะมานอนนี่แหละ นี่คือห้องนอนพิเศษนะครับ นี่คือห้องนอนของผมเองนะครับเนี่ยมาดูเลย
ตุ้ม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 
อันนี้คือที่นอนของพี่โจนะครับ พี่โจมือคีท่าของเรา
กีตาร์
ตอนนี้ไม่อยู่ตอนนี้แกรวบรวมเงินไปซื้อโซดาอยู่นี่คือที่นอนผมนะครับ เดูสะอาดเอี่ยมอ่องนี่เปิดเพลงให้ฟังด้วยแป๊บ เพลงใครครับ กันโอ้ แล้วก็เล่น Facebook กันตอนนี้ Facebook ของผมนะครับ Facebook ของผมเป็นจอมืดอยู่ช่วงนี้ผมกำลัง ปลงอยู่นะครับปลงอยู่ เราก็ดูบรรยากาศนะครับนี่วันนี้แมนยู แพ้นะครับ 1-0 ให้กับ อิฟอะไรทีมอะไรวะ
Not with not อะไรเนี่ย
อิฟสวิต
ไม่ใช่ not อะไรเนี่ย ไม่ต่างอะไรกับเชลซีนะครับเชลซีวันนี้ก็แพ้ 2-0
นกขมิ้น ไอ้สีเหลืองๆเขียวๆนะฮะแพ้ 1-0 นะครับนี่ ดูครับโปสเตอร์ใหม่ล่าสัตว์เลย แมนยู 2012 ถึง 2013 นะครับ แล้วก็นี่คือ One Piece นะครับการ์ตูนเรื่องโปรดของผมนะครับ วันนี้เราก็พาทัวร์กันที่บ้าน ให้ทุกคนได้รู้กันนะครับ ได้ดูกันนะครับว่าวันนี้ว่าเราทำอะไร เราเป็นอยู่กันยังไง เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันอีกทีหนึ่งนะครับ ให้คุณปิงนำนะครับ
มา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮิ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 
เฮ้ย
นี่ไฟสวยมากครับ ผมบอกเลยนี่
งาม
บ้านเราน่าอยู่ครับ นะครับ ตอนนี้ทำอะไรครับ ตอนนี้ทำเหี้ยอะไรกันอยู่ครับ
ไก่
อ๋อกำลังสแต็กไก่กันอยู่ โอ้ แล้วผมก็เจออันนี้ ทุกคน
เดี๋ยวข้าวเดี๋ยวหุงข้าวก่อน
ถ่ายเลย ทุกคนครับผมเจอเนี่ย ดูขนาดละอะไรมันก็ ของผมน่าจะอยู่แค่ตรงนี้ ถ้าผมได้เท่านี้ผมคงจะมีความสุขมากเลย ไหนปิงลองมาเป็นพรีเซนเตอร์ลองไปโกงด่ากันแล้วสิ ปั๊บ ปั๊บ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 โอ้ สวรรค์แท้ แวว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 ดีโดนะครับ
รายการ
บ้านผมเอิญบอกเขือหำหมานะครับ
อุบาทมากเลยพี่
มีใครได้เท่านั้นไหม กูถามหน่อย
นี่
เราบอกเขือไปเห็นเด็ดนะ
มีใครได้เท่านั้นไหม มีใครได้เท่านั้นไหม
นะครับ ตอนนี้กำลังล้างทิศอยู่นะครับนี่
เปิดน้ำใส่นี่
ล้างจาน
แล้วก็ ไอ้เหี้ยจ้า
หุงเขาอ่ะ
มึงแดกเย็นๆนี่นะ
เอ้าพามากิน
เออ
มันโทษผม
แดกไป
มันกินก่อนผมกินตาม
คุณก่อนใช่ไหมเนี่ย
พี่ดิ
วันนี้เราก็พามาดูบ้านพักอะคาเดมี่ยูบาร์นะครับ เรามีความสุขกันแค่ไหนนะครับ
คุณสามารถโพสต์ได้ไหม
ทำไมครับผมโพสต์ได้มีแต่สิ่งดีๆ
โพสต์ Socialcam ไง
Socialcam ผมไม่มี
คุณโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กก็ได้
ผมโพสต์ผ่าน YouTube ซึ่งพวกเรามีความสุขกันมากนะครับในการอยู่ที่นี่นะครับขอบคุณยูบาร์นะครับ
อันนี้